สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งแล้วกับรายการ LKG Lion King Gamer โอเควันนี้นะครับ ก็ จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ MC-LKG นี่ครับ
เอาคุณลุงขว้างตะพดใส่ผมทำไมล่ะครับ
ก็ข้ารำคาญเองไง ที่จะตะโกนเรียกข้าทำไมว่าเช้าสายบางคำ
นี่ครับ MC-LKG โอเค
คุณลุงครับถ้ามันไม่ใช่เรื่องจำเป็นจริงๆธุระสำคัญผมไม่รบกวนคุณลุงหรอกครับ
อะไร ไม่มีอะไร
แต่ทีเรียกผมทีมาเป็นชั่วโมงแล้วครับยัง
นี่ก็คนในเซิร์ฟนะครับส่วนเคซินนี่ก็เป็น
ทะลุประตูบ้านไม่ได้เลยครับ
owner
แต่เมื่อกี้ที่ปากซอยผมยังขึ้นรถได้อยู่เลยครับ
เป็น ไม่ใช่ผมเป็น big owner
ล่ะ <laughs> รูปขันไม่เหมือนกัน มันก็มีกำลังต่างกัน เอ็งจะมาเปรียบเทียบกันได้ยังไง
รูปขันไม่เหมือนกันมีกำลังต่างกัน
อืม
เหมือน สสารพลังงานไม่เท่ากัน
อะไรวะ
โอเคครับ
เอ็งพูดอะไรข้าไม่รู้เรื่องหรอก ข้ารู้แต่ว่าการผ่านของแต่ละอย่างเนี่ย มันต้องมีความแน่วแน่ของจิตมากน้อยต่างกัน
โอเค
แต่เมื่อกี้ผมก็เพ่งสมาธิไปที่ประตูจนตาแทบจะเหล่อยู่แล้วนะครับ
มานี่เลย
แล้วถ้ายังไม่แน่วแน่พอแล้วผมจะทำยังไงดีอะครับ
<laughs> จิตนะ มันเป็นเรื่องเฉพาะตน <laughs> ข้าบอกเองไม่ได้
อันนี้ก็เป็นที่กดของนะครับ โอเค กดของก็อันนี้ผมใช้ texture pack ของผมนะครับ
คุณลุงครับทำไมเข้าไปคนเดียวล่ะครับ ถ้าสอนผมเรื่องจิตไม่ได้อย่างน้อยก็พาผมเข้าไปด้วยคนสิครับ
ถ้าเองเข้ามาไม่ได้ เองก็อยู่ตรงนี้นะเว้ย
โอเคครับ
คุณลุงผมอยากเข้าบ้านครับผมอยากเข้าบ้านผมไม่อยากอยู่ตรงนี้
ก็ อันนี้ครับ หมวกเหล็กเกราะเหล็ก
เข้ามาได้ไงเนี่ย
กางเกงเหล็กแล้วก็รองเท้าเหล็กแล้วก็
ปัญหา
ฮะ นี่ผมเข้าบ้านได้ผมบ้ากามเหรอครับ
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เว้ยไม่ใช่เว้ย
อันนี้
ตัณหาเขาแปลว่าความอยากได้ในสิ่งที่เกินธรรมชาติ ดังนั้นน่ะพวกชาวบ้านเขาเรียกพวกบ้ากามบ้าตัณหา
ห้ามขอ OP
ไอ้คนพวกเนี้ย
อันนี้ ก็แจกอันนี้
มันอยากได้ทางกามารมณ์เกินกว่าธรรมชาติ
อ๋องั้นก็หมายความว่าถ้าจิตเราจะมีพลังได้ก็ต้องมีความอยากมากๆก่อนถูกไหมครับ
ใช่
แล้วทำไมตอนที่คุณจีถูกข่มขืนผมก็อยากไปช่วยเขามากๆเลยครับแล้วทำไมผมถึงทำอะไรคนร้ายไม่ได้เลยครับ
คนเป็นน่ะมีพลังจิตสูงกว่าคนตาย น้อยนักที่ผีจะมีพลังจิตสูงและไปทำร้ายคน
โอเคครับ
เอ๊ะแล้วตอนที่ผมอยากจะเข้าบ้านตัวเองผมก็อยากจะเข้าบ้านผมมากๆเลยครับทำไมผมถึงเข้าบ้านไม่ได้
โอ้ยเอ็งจะถามอะไรนักหนาวะเนี่ย เอาอย่างนี้แล้วกัน <laughs> ทางการผีเขาให้ข้ามา
โอเคนะครับ
เอ็งลองไปอ่านดูก็แล้วกันจะได้รู้ชีวิตของผีเอ้า
ก็ ไปพูดกับเขาแป๊บนึงครับสต็อปคลิปแป๊บ โอเคแจกของนะครับแจก เป็นเพชรเลยนะครับดาบเพชร ที่ขุดดินเพชรแล้วก็ที่ขุดหินเพชรแล้วก็ เอาฝนตก ปิดฝนแป๊บ โอเค แล้วก็ขวานเพชรแล้วก็อันนี้ก็เป็นปืนนะครับปืนกระสุนของปืนก็คือ TNT แต่ว่ามันอันนี้เกินไปครับเลย กำลังจะเปลี่ยน ให้กลายเป็น ของที่เป็นกระสุนที่เป็นซีดอะครับโอเคมันจะเก็บมันจะอันนั้นได้ โอเคนี่ปืนโอเคปืนอันนี้ก็อาหารแจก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 หมดเลย แจกแหลกแจกเพชรโอเค แต่เพชรไม่แจกนะจ๊ะ นะป้ายเขียนเผื่อคน
สวัสดีค่ะน้องๆน้องจี
เซิร์ฟนี้ก็ไม่ lag นะครับก็ lag อยู่เป็นบางครั้ง
นิ้วฉีกลงมาขนาดนี้เป็นไรหรือเปล่าคะเนี่ย
ส่วนแอดมิน ไม่บางครั้ง lag ทุกครั้งเลย
เดี๋ยวก่อนค่ะแล้วนี่ไปหาหมอหรือยังคะเนี่ยหมอวินิจฉัยว่าเป็นไรครับอะไรหรือเปล่า
โอเค
แค่เป็นแค่แผลอักเสบอะค่ะไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงหรอก
ตรงนั้นเป็น PVP นะครับ เซิร์ฟนี้ก็สร้างเองนะครับ สร้างคนเดียว
กันน่ะเหรอคะ
ค่ะ ขอซักให้เข้าไปพักก่อนนะคะ
โอเคครับ โอเคนะครับ ส่วนตรงนี้เป็น PVP นะครับ PVP โอเค ตรงนี้เป็น MC-LKG อันนี้สระน้ำโอ้ตกน้ำ ตกน้ำบะบะ อันนี้นะครับก็เป็นที่วาร์ปนะครับ ส่วนถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ ก็เล่นได้นะครับ เซิร์ฟสนุกนะครับ
นี่เป็นอะไรหรือเปล่าอะกำมือแน่เลยอะ
นั่นน่ะสิครับ เป็นไรล่ะครับ
เอ้ยเปล่า ฉันนี่ไง
เซิร์ฟนี้นะครับเล่นสนุกนะครับ
เฮ้ย
เล่นสนุกเล่นมันนะครับ
ออกตัวปะวะ
โอเค เซิร์ฟนี้นะครับ หาของง่ายมากขอของจากแอดมินได้ แต่ห้ามขอ OP
ไอ้มอนแกนั่นแหละรีบไปเปิดประตูบ้านเลยไปไอจีจะได้เข้าไปนอน
ห้ามขอ OP game mode แล้วก็ ยศอะไรต่างๆนะครับ ขอบินได้ ขอบินได้แต่ห้ามขอของเพชร ขอของทองเหล็ก ไม้หินได้
ฉันและเธอทำเข้าของกระจัดกระจายขนาดนี้เลยเหรอ ก็เออนะสิ
ก็ถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้
เอางี้ แกไปนอนเล่นห้องฉัน
ก็ถ้าใครอยาก
ไปจัดการ
เล่นเซิร์ฟนี้นะครับ ก็
นอนห้องนี้
มาเล่นกันได้จะเอา ID Hamachi กับ
ไม่ต้องเลยเดี๋ยวก้มๆเงยๆแล้วหน้ามืดไปอีก
IP แล้วก็
ไป
Pass ของ Hamachi ของห้อง Hamachi มีอยู่60 ห้องนะครับจำกัดคนได้เยอะมาก แต่สำหรับเซิร์ฟจำกัดแค่ 50 เพราะว่ามันจะทำให้เซิร์ฟ lag
ออกไปเลย เออ ฉันออกไปอยู่แล้ว
โอเคครับ ใครอยาก เล่นก็ เล่นได้นะความครับ
เฮ้ย
เห็นไหมเพื่อนฉันงอนไปเลย
เพราะคุณคนเดียว
คุณก็บอกเพื่อนคุณไปสิครับว่าในบ้านนี้มีผีด้วยคน แล้วทีนี้พอคุณคุยกับผมเมื่อไหร่เขาก็จะได้ไม่เข้าใจผิดกันไงครับ
จะบ้าเหรอ นี่พวกมันเนี่ยกลัวผีจนขึ้นสมองเลยอะถ้าเกิดฉันบอกว่าบ้านนี้มีผีแล้วก็พวกมันได้ย้ายข้าวของออกจากบ้านนี้กันหมดอะสิ
งั้นอย่าบอกเขาเลยครับ ถ้าคุณย้ายไปแล้วผมจะอยู่กับใคร